สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องคันเบ็ดกันนะครับ เป็นคันเบ็ดรุ่นยอดนิยมนะครับ คันตีเหยื่อปลอม ultra light นะครับ ตีกระสูบนะครับ ตีสน่าหรือว่าเคาะปลั๊กตีกับโคมตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับกับคันตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีทั้ง bait และ spin นะครับคันตัวนี้ นี่นะครับกับคัน Tamaya TD AIR นะครับ weight 4-10ทั้ง bait และ spin นะครับ ตัวนี้ เพิ่งเข้ามาเติมของนะครับ หมดไปนะครับ พี่ๆเขาสั่งมานะครับ ผมก็จัดให้นะครับพอดีเป็นคันที่ หลายๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ตกปลาอยู่ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ กับคัน Tamaya TD AIR นะครับ ตัวนี้ weight 4-10เป็นคันท่อนเดียวนะครับ เป็นคันท่อนเดียว เป็นคันท่อนเดียวราคานะครับ ไม่แพงเลยนะครับ คันตัวนี้ นะครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่โอ้สวยครับ ด้ามโฟม EVA นะครับ สวยงาม นะครับ ฟอร์กิฟอย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับกับ Tamaya TD AIR ไกด์สวยงามนะครับ ขาเดียว รุ่นใหม่นะครับ ไกด์บางมาก นะครับตัวนี้ ตีเหยื่อปลอม micro spoon micro jig เดินหนอน ตีกบยาง นะครับเคาะปลั๊ก pencil sinking ตีป๊อปเล็กๆนะครับ สนุกเลยครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ กับชุดราคาไม่แพงเลยนะครับ Shimano FX ตัวใหม่นะครับ สวยมาก นะครับ จับคู่ขายให้ลูกค้าแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยชอบใจกันนะครับ ใส่ PE 0.6 0.8 นะครับ ใช้ได้ดีเลย แล้วที่สำคัญราคาเนี่ย ไม่แพงเลยนะครับ กับชุดนี้นะฮะ นี่ครับ เบอร์พัน สวยงามมาก ไกด์สวยงาม นะครับ ตัวนี้มีทั้ง bait และ spin นะครับ ถ้าเป็น bait เนี่ย นะครับ เอามาใส่กับรอกหยดน้ำนะครับ สวยๆนี่สบายๆ แล้วรอกหยดน้ำทุกวันนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ไม่แพงมากนะครับ มีรุ่น spool ตื้นแถมให้ด้วยนะครับ รอกหยดน้ำที่ราคาไม่แพงมาก มีนะครับ มีนะครับ กับงานที่ลูกค้าไปตีเหยื่อเบาๆนะครับ ตัวนี้ เบส4-10นะครับ สวยเลยครับ ปั่นนะครับ เคาะมาได้เลยนะครับ สวยเลย นะครับ เคาะ pop micro jig นะครับ sinking กบยางหนอนยางนะครับ สบายเลยครับ ก็มีเข้ามาให้เลือกนะครับ Tamaya TD AIR นะครับ พี่ๆที่ inbox ไว้นะครับ หรือว่าสั่งไว้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยจัดส่งให้ นะครับ ชุดนี้นะครับ spinning ราคาไม่แพงเลยนะครับ จับกระชับมือนะครับ สวยงาม นะครับ สวยงาม นะครับ ไกด์สวยๆเลยนะครับ เบสก็ไกด์สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เป็นคันท่อนเดียวนะครับ ความยาวที่6ฟุต6นะครับ6ฟุต6 weight 4-10นะครับ weight เหยื่อก็4ถึง10 กรัมนะครับ สวยงามนะครับ ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับ กับ ชุดคันตีเหยื่อปลอมนะครับ น้ำไหลน้ำนิ่ง เคาะปลั๊กตีกระพง ตอบโจทย์ครับ ใช้ได้เลยนะครับ พกพาสะดวกนะครับ แหมอยากไปตกปลาแล้วครับ ฝากพี่ๆครับที่สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ กับชุดตีเหยื่อปลอมนะครับ ชุดนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ